ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เบลล่าไอจุลินทรีย์อ่ะมันมีแบบที่เป็น EM บอลใช่ปะล่ะ
Huh?
เออนั่นน่ะจุลินทรีย์มันเป็นแบบ EM บอลถ้าสมมุติว่าเราเข้าห้องน้ำแล้วมันแบบ มันมีกลิ่นอะเอาไปใช้ในห้องน้ำได้เอาไปใส่ในบ่อเกอะบ่อซึม อะไรพวกเนี้ย มันง่ายแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวกดนี่ก่อน PK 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 นะครับเรา PK กัน ไหล PK
Okay.
อ่าเบลล่านี่ถือว่าเป็นน้องสาวคนหนึ่ง You say my sister yeah we talk about violin เออตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ก็เบลล่าสมมุติว่าถ้าเบลล่าเนี่ยอยากให้ บ่อน้ำอ่ะ
Ah,
มันใสเพราะว่าสมมุติว่าน้ำมัน ดินมันเป็นดินใช่ป่ะเราก็หาซื้อพวกไอ EM อ่ะไอจุลินทรีย์แล้วกันจุลินทรีย์เนี่ยพิมพ์ไปได้เลยว่าจุลินทรีย์สำหรับบ่อปลาแยะ จุลินทรีย์สำหรับสวัสดีครับผม จุลินทรีย์สำหรับบ่อปลาใช่ป่ะเบลล่า ยะ เออจุลินทรีย์สำหรับบ่อปลาหรือว่าแบบบ่อกุ้งมันจะมีหลายรูปแบบใช่ไหมเบลล่า
water treatment?
เออนั่นน่ะใช่ เออเออก็คือ พอเบลล่าแกะซองมันเสร็จปุ๊บนะ เบลล่าก็วางไวโอลินไว้ก่อน ไวโอลินกับไม้โบอ่ะ you know โบ โบ
Yes.
เออวางโบไปก่อน แล้วก็เอาไวโอลินอ่ะ
Yeah.
โยไวโอลินอ่ะใส่กล่อง โอเค
Yes.
แล้วก็ค่อยแกะซองบำบัดมาซองบำบัดเนี่ยถ้ามันเป็นรูปกุ้งเนี่ยมันจะแรงหน่อยผงของมันอ่ะเพราะว่ามันกระจายได้ทั่วบ่อ
Okay.
เราก็เทไปเลย เทไปเลยซองเท่าเนี้ยมันก็ได้อยู่5 ไร่นะต่อบ่อน้ำหนึ่งถ้าไม่พอก็คือใส่สองซองใช่ป่ะเบลล่าเย้
Oh, two?
เย้เออ นั่นแหละพอสองซองเสร็จปุ๊บอ่ะ เราดูอาการของน้ำดูว่ามันปรับเปลี่ยนยังไง ถ้าสภาพมันดีขึ้นก็อาจจะหยุดใส่ก็ได้เออแต่อย่างน้อยมันก็ดีนั่นแหละแล้วคือ ต่อไงดีวะ เออเอาเป็นว่าเวลาลงไปเทผงบำบัดอะเบลล่าก็คือไม่ต้องสีไวโอลิน
Where?
เพราะว่าเดี๋ยวมันตกน้ำแล้วคือไวโอลินอะมันทำจากไม้
Yes.
เสียงอะไรวะรถพ่อแม่พังแล้วมั้งน่ะพี่นี้ อ๋อนึกว่าเสียงรถพังไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปล่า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 ครับผม เออ ปลาไม่ตายนะครับเบลล่าเบลล่า
Yes.
You say ปลาไม่ตาย
Mommy die.
เออปลาไม่ตายก็คือพอเรา ใส่ในพอประมาณเนี่ยไม่ตาย แต่ว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยตายได้นะครับ เนื่องจากมันจะไปปรับสภาพค่าน้ำจนแบบว่าทำให้มันสะอาดเกินแล้วก็ขาดค่านู่นนี่คือความสะอาดเนี่ยสะอาดเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เหมือนตัวผมเนี่ยแล้วก็เลยต้องสกปรกอยู่บ้างนะครับผม เบลล่านี่หลังๆเราจะได้เออเนี่ยเออ อะไรนะ แล้วแม่มาด้วยปะเนี่ย Your mom อะ your mom in Thailand ป่ะ No
No. Yeah.
Your mom อะ where your mom?
Where?
Your mom, your mom.
My mom is home, home.
อ๋อ น้องคนนี้นี่คือเก่งมากครับ เดินทางเองทำนู่นทำนี่ครับ เออใครไปกดตามได้เพื่อนๆ อ้าวเฮ้ยอันนั้น your mom อันนี้ my dad พ่อสวัสดีน้องน้องเป็นคนเกาหลีอยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้ทักทายสบายๆนะ
아직
เออ
อะไรนะ
안녕하세요
อันยองอาเซโย
เออ my dad, my dad ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นน้องๆที่เป็นเกาหลีเพื่อนๆมิตรภาพที่อยู่ที่เกาหลี อันนี้เป็นน้องๆกัน พ่อไปไหนต่อเนี่ย
เรียกปาก
พ่อไปเลี้ยงปลาต่ออีกบ่อหนึ่งนะครับผม ได้
แต่เขาพูดภาษาไทยได้
พูดได้สองสามคำ
บางคำ
มาเที่ยวไทยอยู่ช่วงนี้ ช่วงนี้เพื่อนต่างชาติมาเที่ยวไทยเยอะ น่ารักน่ารัก
จ้าสวัสดีครับ
อ่ะโดดโดดโชว์หน่อยดิ โดดโชว์หน่อย
นั่นแหละ
แล้วโดดเลยโดดโชว์หน่อย
ไอขยายได้ไหมขยายให้เห็นนะ
เออ แล้วเดี๋ยวอีก3วันค่อยไปงมขึ้นกันนะครับผม
เออ
มาต่อก็คือ สวัสดีครับ เบลล่า
Friend.
How old violin อ่ะ your violin อ่ะ how old?
Ah, my violin. Same, same.
Yes, how old อายุเท่าไหร่ไวโอลินคุณอายุเท่าไหร่
Violin old or my play old?
Your violin อ่ะ how old, how old อายุเท่าไหร่
Ah, my violin so old.
กูโง่ภาษาอังกฤษอ่ะอ้าย คือ
My violin so old.
ไวโอลิน
I don't know how many. But
ทำไมไม่ได้ยินวะ How many year your violin อ่ะ
Ah, I play violin.
คุยไม่รู้เรื่องไว้เจ็ตสกีก็ดังจังเลยนะหาที่คุยกัน
Ah, play is I'm 1640 dinner play.
15 years. 15 years.
No, 15 year เนี่ยเป็นวันแรกที่คุณซื้อมา เอาแบบจุดกำเนิดของไวโอลินของคุณน่ะ จุดกำเนิดของไวโอลินของคุณ มันต้องยาวนานกว่านั้น
<laughs>
อืม
I'm play violin 6, 7, 7 years old start.
15 years อ๋อ
Seven.
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค โอเค สบายสบายนะ in Thailand เที่ยวไทยให้สนุก
ขอบคุณค่ะ
เออใครที่ไปดูน้องได้น้องเก่งไวโอลินมากนะครับแล้วน้องก็ชอบโชว์จนสุดฝีมือบางวันก็โชว์จนไอจะตายนะครับ บางวันก็นั่งคุยกับเพื่อนๆบางวันก็อะไรวะไอ้นั่งเครื่องนวดก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ <laughs> น้องเบลล่าเจอกันบ๊ายบายโชคดี คุณรักคุณรักเออเออเออ อืม หลับเก่งนะครับไอเด็กคนนี้หลับเก่งไม่เท่าไหร่นะครับเวลาที่มันหลับบนเครื่องนวดใครอยู่บ้างวะวันที่มันหลับบนเครื่องนวดอะ ใครอยู่บ้าง วันที่มันหลับบนเครื่องนวดอะไอ้ที่มันเออเออนั่นน่ะไอ้แล้วดูยังไงก็ดูไม่เป็นเครื่องนวด เฮ้ย เด็กกำลังโตก็อย่างเงี้ยแหละ เด็กกวนตีนไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่ได้ใช้คำหยาบผมสนิทกับน้องๆพวกนี้มากนะครับผม ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะเอาพาเข้ามาในนามคุณปูนะเพราะถ้ามาในนามผมเดี๋ยวผมตายห่านะครับ แต่คือว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆได้เจอมีหลายคนมากที่เป็นน้องๆผมอะมาที่ไทยแล้วเขาก็อยากเราก็อยากมีมิตรภาพที่ดีเนาะมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ผมก็ต้องพาเพื่อนในเบสพาเพื่อนผมมาในที่ผมได้บ้างเราไม่มีอะไรปิดบังให้เพื่อนๆได้พบได้คุยน่ารักจะตายเหมือนที่เวลาเดสมาแล้วผมสัมภาษณ์มันผมรู้สึกว่า เพื่อนๆติดตามเขาแต่ข้างในนู้น แต่พอมาอยู่ในบ้านผมเพื่อนๆเห็นปะใครที่แม่งซ่าที่สุดเนี่ย พอมาอยู่ในบ้านผมปุ๊บหงอยทุกคน แล้วก็เราจะได้เห็นการที่ว่าเขาจะไม่ได้แบบแสดงอยู่ใน PK หรือว่าไม่ได้แสดงอะไรที่มัน over acting เราจะมาเห็นในมุมมองที่มันแบบ น่ารักน่ารักพูดคุยกันแบบธรรมชาติ ธรรมดาแล้วก็สัมภาษณ์กันไปกันมานะครับเพื่อนๆชอบไหมถ้าชอบเนี่ยผมก็จะไม่หยุดในการทำนี้นะครับผมรู้สึกว่าแต่ผมให้เกียรติ ทุกคนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราเป็นจุดศูนย์รวมมิตรภาพได้จริงเปล่าพี่แซม เออ ใช่เปล่า แต่ยังไงเนี่ยผมก็ยัง คือผมได้เป็นคนรักง่ายนะครับแล้วก็ลืมไม่ได้นะครับเป็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ยังไงผมก็ยังให้ถ้ามันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดก็ยังให้ คนนั้นเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วในตลอดนะครับเพราะว่าผมเป็นคนรักใครรักจริงนะแต่ว่าในเรื่องการทำงานเนี่ยผมรู้สึกว่า เดี๋ยวเราต้องจับมาปรับกันนะครับผมไม่ใช่คนดีมากแต่ แล้วก็มีความเลวในบางเรื่อง ตัวบางคนที่ผมรู้จักก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็มีเรื่องบางเรื่องที่ว่ามันอาจจะเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่ประเทศเป็นการปลูกฝังของอะไรอันนั้นผมไม่รู้อธิบายยังไงเรามาปรับเปลี่ยนกันได้ผมจะพูดเสมอนะครับถ้าใครสังเกตดีๆนะครับผมจะพูดเป็น เป็นในเรื่องหนึ่งตลอดเลยนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนใครจับสังเกตได้บ้างว่าผมจะพยายามเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างซึ่ง ผมพูดบ่อยมากครับ ผมจะพยายามเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นพอมันดีขึ้นเราก็ อยู่ได้กันอย่างมีความสุขยังไงก็ดีกว่านะครับผมพูดบ่อยมากเนาะ แล้วก็ใครที่ด่าผมก็รู้ไว้ว่าผมเนี่ยทำสิ่งที่ ดีที่สุดแล้ว พูดอะไรแบบนั่นที่สุดแล้วเพราะว่าผมรักผมแคร์เนี่ยเนาะมาต่อกันน้องเมื่อกี้นะครับผมจะบอกให้ว่า ผมพูดได้นะคือน้องผมพูดถึงขอพูดถึงหลายๆคนบ้างละกันเพราะว่าเป็นศักยภาพที่เราไม่ควรเก็บไว้บางช่วงน้องทำตัวดีเพื่อนๆก็รักกันได้บางช่วงน้องทำตัวไม่ดีเพื่อนๆก็ไม่ต้องติดตามเลิกชอบเลิกรักกันได้ก็เหมือนตัวผมถ้าผมทำอะไรไม่ดีไปก็นั่นน่ะมาด่าผมถ้าผมรู้ว่าอะไรที่มันเบื้องหลังมันไม่ได้จริงผมก็ด่ากลับบ้างละ เพราะว่าพวกคุณไม่ได้ล้ำลึกหรือรู้อะไรหรืออยู่กับผมนะหรือว่า ผมสามารถพูดดันให้ศักยภาพใครได้ก็ขออนุญาตด้วยกันน้องเมื่อกี้นะครับน้องเบลล่าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยหลายคนอาจติดตามเขาตั้งแต่แรกแล้วน้องคนนี้เป็นคนหนึ่งที่ บ้านรวย แล้วก็ PK คืองานของเขาแต่เป็นงาน PK ที่เขาแม่งไม่สนใจอ่ะคือ ไม่ยอมไป PK นะครับผม คือขอนั่งคุยกับมิตรภาพเพื่อนๆดีกว่าก็คือว่า ไม่ทำไม่อะไรเลยใครชวนไป PK บอกเนาะแล้วมันก็หลับโชว์อ้าปากเงอะนะครับผม ฟิลเตอร์ช่วงแรกก็จะฟุ้งฟิ้งหน่อยเราก็มีการปรับเปลี่ยนกันเพื่อนๆก็ช่วยกันปรับเปลี่ยนเนาะจนมาหน้าก็เป็นแบบใสหน้าตาดีกันอยู่แล้วนะครับผมจะบอกให้ว่าเกาหลีทุกคนผู้หญิงผู้ชายที่มาไทยเนี่ยตัวจริงเนี่ยผมจะบอกให้ว่าหน้าตาดีกว่าใน จอที่เราเห็นกันอีกเยอะแยะเลยเมียชาลีเนี่ยนะที่สภาพหน้าอย่างนี้แล้วก็ตัวจริงก็แบบนี้นะครับเหมือนคนแม่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะไม่เหมือนนะมันไม่ได้หลับนั่นแหละครับผม เบลล่า มีฝีมือเล่นการไวโอลิน ที่ดีมากนะครับผม ระดับสูงเลย เล่นเพราะเล่นได้
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ